สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ Keep Asking by Nutty นะคะ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ Nutty ก็จะพาทุกคนไปใช้งาน P2P ใน Binance มาค่ะ คือคิดว่าทุกคนน่ะน่าจะรู้จัก Binance กันอยู่ละ คือ Binance เนี่ยก็จะเป็นแบบ Centralized Exchange เป็นเว็บเทรดที่แบบ ยิ่งใหญ่บิ๊กเบิ้มระดับโลกไปเลย เจ้าของชื่อ CZ นะคะอ่ะเคยถ้าเกิดสมมุติว่าแบบคนไทยอย่างเราอะถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่อยากเทรด Exchange ไทย แต่ว่าเราอยากจะไปเทรด Exchange ที่แบบใหญ่กว่าอะไรเงี้ย เราจะทำยังไง เอ๊ะ เราจะแบบเอาเงินเข้าไปยังไง แล้วเทรดแล้วได้ตังค์จะเอาตังค์ออกมายังไง ก็วันนี้ค่ะ P2P ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้เราสามารถ Cash In แล้วก็ Cash Out ภายในแพลตฟอร์มได้ ถ้าไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ โอเค เบื้องต้นนะคะนัตตี้ก็จะเข้ามาแล้วที่นะคะที่ binance.com นะคะ ปกติอะเวลานัตตี้เข้ามาใน Binance อะแล้วแบบ นัตตี้อยากดูราคานัตตี้จะชอบเข้ามาที่ตรงนี้ Spot Market นะคะ แล้วก็จะไปนี้ Fiat Market นะคะ มันก็จะดูเลยว่า เฮ้ยแบบ BTC เทียบกับ USDT เป็นยังไง BNB เทียบกับราคา USDT เป็นยังไง อันนี้จะเป็นราคาดอลลาร์ อันนี้เป็นราคาบาทไทยนะคะ คือจริงๆอ่ะต้องบอกว่า Binance อ่ะโดยส่วนตัวหลังจากที่แบบว่า นี่ก็ใช้มาหลายแพลตฟอร์มเนอะคือ Binance ก็ใช้ไม่ยากนะ แล้วก็โดยส่วนตัวก็มีความรู้สึกว่าแบบ ระบบมันค่อนข้างปลอดภัย แล้วมันก็แบบใช้งานง่ายด้วยอย่างเงี้ยค่ะ โอเค มาเบื้องต้น อย่างที่บอกไปว่า Binance เนี่ยก็คือเป็นหนึ่งใน Centralized Exchange เพราะฉะนั้นทุกครั้งอะค่ะที่เวลาที่เราอยากจะทำแบบ อยากจะทำการเทรดแบบว่าเอาเงินเข้าไปเทรดไปซื้อขายอะไรเงี้ยอาจจะต้องเข้าไป คือมันก็จะมีหลายวิธีเหมือนกันในการ buy คริปโต คุณอาจจะสามารถ buy คริปโตโดยการนี่เลยเนี่ย pay in ตรงนี้เลย เลือกได้หมด อยากจะจ่ายเงินหยวน ใครมีตังดอลลาร์ไหนก็จัดไปจ้าไปเราก็อยู่เมืองไทยนะ ใช้เงินบาทไป อันนี้ใครอยากจะซื้อคริปโตด้วยบัตรเครดิต อันนี้ก็สามารถซื้อได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่า ไม่แนะนำให้แบบก่อหนี้ครัวเรือนเพิ่มนะ คือทุกวันนี้ NPL ประเทศไทยก็สูงอยู่ละ อ่ะ โอเค เบื้องต้นเนี้ยก็คือสามารถซื้อคริปโตผ่านบัตรเครดิตได้ บัตรเครดิตบางใบใช้ได้ บางใบใช้ไม่ได้ สีเขียว สีม่วงใช้ไม่ได้ สีเขียว แล้วก็วีซ่าใช้ไม่ได้ ธนาคารสีเขียว บางวันเหมือนวันคู่วันคี่อ่ะมาสเตอร์การ์ดใช้ได้ ธนชาตใช้ได้ แบงก์กรุงเทพใช้ได้ KTC ใช้ได้ UOB ใช้ไม่ได้ อันนี้เท่าๆที่เคยลองมานะคะ ก็ทุกคนก็ ไปจัดไปด้วยความสนุกสนานกันนะ อ่ะโอเค แต่ว่าอีกวิธีหนึ่งที่วันนี้จะมาสอนใช้นั่นก็คือ P2P Trading เข้าไปเลยจ้า อ่ะ ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่า P2P คืออะไร คือ P2P อะค่ะ มันย่อมาจาก peer to peer แต่คือแบบโดยส่วนตัวเรามีความรู้สึกว่าแบบ มันน่าจะเป็นอารมณ์แบบ person to person เนอะคือมันเหมือนแบบว่าเราอะสามารถแบบซื้อคริปโต กับคนได้เลย คือไม่ต้องซื้อผ่านแบบโบรกเกอร์นายหน้า คือแบบพอเราอยู่ในโลกที่มันเป็นแบบเทคโนโลยีใช่ไหม คือแบบว่าบล็อกเชนอะมันก็คือจะเป็นแบบ เป็นเทคโนโลยีที่ตัดตัวกลางออกไป เพราะฉะนั้นอะคือแบบเราอะสามารถแบบซื้อคริปโตได้กับคนที่มาขายคริปโตในนี้เลย ซึ่งคริปโตตรงนี้ที่เราจะซื้อเนี่ย เราซื้อได้เยอะมาก เราอาจจะซื้อ USDT ซื้อ BTC BUSD BNB พวกนี้ซื้อได้หมดเลย หรือเราอยากจะขายอะถ้าเกิดสมมติว่าฉันแบบมีฉันอยากจะขายอย่างเงี้ย มันแบบจะมีประโยชน์ยังไง คือนัตตี้อะต้องบอกก่อนเลยว่า มันอะแบบ P2P อะมันจะมีประโยชน์มากเวลาที่แบบ เราอยากจะแบบ cash in cash out อะอย่างเช่นแบบเราอยากจะเอาเงินอะใส่เข้าไปเพื่อที่จะไปซื้อคริปโตใน Binance อะนะหรือว่าแบบว่าเราอยากจะแบบ ซื้อละ อยากจะใช้เงิน อยากจะขายคริปโตแล้วแบบออกมาเป็นเงินบาทอะไรเงี้ยคือภาษาง่ายๆเลยมันก็คือการแบบ cash in แล้วก็ cash out เนี่ยแหละ คือถ้าเกิดสมมุติว่าแบบ เราอยากจะ cash in cash out เนี่ย P2P ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจ และที่สำคัญคือไม่เสียค่าธรรมเนียมจ้า คือเหมือนแบบเป็นสายเนอะใช้ของฟรีอะไรที่แบบไม่เสียค่าธรรมเนียมเราก็จะชอบใช้อะไรเงี้ย แต่คือเบื้องต้นเนี่ย วันนี้นะที่จะมาสาธิตให้ดูทั้งวิธีการซื้อแล้วก็ขายเลย แต่ว่าโดยปกตินัตตี้อ่ะจะไม่แนะนำให้ซื้อ BTC B พวกเนี้ย อันนี้นัตตี้จะไม่ซื้อ เพราะว่าราคาของคริปโตตรงเนี้ยมันจะค่อนข้างสวิงมาก คือเราไม่จำเป็นจะต้องมาซื้อจากตรงนี้จาก P2P เลย เราสามารถไปซื้อคริปโตลักษณะพวกเนี้ยจากหน้าเว็บเทรดได้เลย เพราะว่าทุกๆคริปโตเกือบจะทุกคริปโตอ่ะมันจะมีการ pair ราคาคู่กับ USDT อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็คือถ้าเรามี USDT อ่ะเหมือนแบบเรามีเงินสากลอ่ะเราสามารถแบบซื้อเหรียญอะไรก็ได้ โอเคไปเบื้องต้นนะคะสำหรับคนที่แบบอยากจะเข้ามาเทรดใน Binance แล้วแบบเอ๊ะไม่รู้ว่าจะเอาเงิน ไม่รู้ว่าจะแบบ cash in ยังไงอะไรเงี้ยเบื้องต้นก็คือต้องมี USDT ก่อน เราก็จะเข้าไปซื้อนะคะ ตรงนี้เลยก็คือคลิกซื้อ อันนี้นัตตี้ไม่ได้แก้อะไรจากหน้าจอเมื่อกี้เลยนี้เลยแค่เปลี่ยนจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทย แล้วก็มาเราก็จะมาดูกันว่าเอ๊ะเนี่ยตรงนี้เราจะเห็นเลยว่ามันจะมีร้านค้าตรงนี้ค่ะเยอะมาก Nutcoin Lucky Coin Pride Market Currency Exchange ซึ่ง ร้านค้าพวกนี้ค่ะเขาก็จะเสนอราขายราคานี่เลย ก็คือตามนี้ อันนี้ที่เราเลือกคือเราเลือกเป็นไทยบาทนะคะ แล้วก็เลือกการชำระเงินทั้งหมดนะคะ ก็คือตรงนี้เนี่ยก็คือจะเป็นว่าไทยบาทก็คืออย่างร้านนี้ค่ะ ร้านคุณนัทคอยเนี่ยเขาก็จะ ชื่อเหมือนกันเลยนะเขาก็จะแต่ไม่ใช่ร้านฉันนะเขาก็จะขายแบบ USDT ที่ 1 เหรียญ 32.36 บาท ใช่ แล้วเขาก็จะมีจำนวนเท่านี้นะ เขาจะขายขั้นต่ำเท่านี้ ก็คือเนี่ยคือมินขั้นต่ำสุดเท่านี้ แม็กคือเท่านี้ อันนี้คือเขาอยากขายก้อนเดียวหมดแล้วล่ะ หรืออย่างอันนี้บางท่านก็คือ อยากจะขายขั้นต่ำ100,000สูงสุด 114,000 ก็คือตามนี้เลย เราก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ คือนัตตี้กำลังคิดว่านัตตี้จะลองซื้ออะไรดี เพราะว่าแบบ วันนี้ซื้อเยอะมาก มาเราก็มาลองซื้อกันเลยสดๆเลยแล้วกัน อันนี้นะคะ ก็คือที่จะเป็นร้านเต่าดอยนะคะ อันนี้ก็คือ เวลาที่เราจะซื้อ USDT เราสามารถคลิกเข้าไปตรงนี้ได้เลย มันก็จะมีรายละเอียด ส่งสลิปก่อนค่อยกดโอนนะ ทำรายการได้เลย อยู่หน้าจอตลอด อันนี้ก็คือจะเป็นเหมือนแบบเป็นข้อความหาที่แบบว่าร้านค้าเขาจะแบบ คอยบอกเราส่งให้เราอะไรเงี้ย แต่ว่าคือโดยส่วนตัวถามใจนัตตี้อะ นัตตี้อะชอบนะ เราชอบที่แบบว่ากดไปในร้านแต่ละร้านอะแล้วมันก็จะมีแบบข้อกำหนดเงื่อนไข แล้วถ้าเกิดแบบร้านไหนที่เขาเหมือนแบบมีเบอร์ติดต่อหรือมีไลน์ติดต่อให้เราอะเราก็จะรู้สึกแบบ รู้สึกไม่กลัวว่าแบบเขาจะหนีไป เพราะถ้าเกิดเขาหนีเราก็ยังตามเขาได้อะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่าอ่ะมันไม่ใช่ทุกร้านนะที่มันจะมีข้อความ อันนี้ต้องขออนุญาตนะคะ อย่างเช่นอ่ะอันนี้ก็จะมีข้อความใช่ไหมเขาก็จะบอก Line ID เท่านี้เท่านี้ ตึกตึกตึกตัก โปรดระวังการหลอกลวงผ่านบุคคลทางอินเทอร์เน็ต พวก love scam อะไรเงี้ย ก็คือต้องดูด้วยนะคะ นัตตี้กำลังจะพยายามเปิดให้ดูว่าแบบตัวอย่างของร้านค้าอ่ะ อย่างร้านเนี้ยก็คือเขาไม่ได้มีแบบ ไม่ได้มีโน้ตอะไรบอกเราเลย เราก็จะรู้สึกว่าแบบ <laughs> อันนี้ก็ต้องแล้วแต่ชอบ แล้วแต่ชอบ จริงๆคิดว่าทุกร้านอ่ะ ก็จะแบบขายมาเยอะแล้วล่ะ อ่ะ อันนี้เราสามารถดูได้เลยอย่างร้านนี้ค่ะ คือเขาขายมาละ 4,262 ออเดอร์ อัตราสำเร็จ 99.81% ก็คือแบบสำเร็จ 99% เลยอ่ะ ก็เยอะมาก ก็ไปลองดูเลือกกันเลยจ้า แต่ว่าวันนี้นะคะ นัตตี้ก็จะมาลองใช้คุณเต้าด้อย เอามา ฉันต้องการจ่าย อันนี้เขาตั้ง min กับ max ไว้เท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวขอดูกันนะ min กับ max ไว้ที่ 100 กับเท่านี้ใช่ไหม เดี๋ยวขอ refresh นิดนึงจะได้ refresh เพื่อแบบว่า make sure ว่าแบบว่าร้านค้า available ตามราคาเนอะ สักครู่นะคะ กระดกเข้าไป กระดก โอเค เดี๋ยววันนี้นัตตี้จะมาแชร์ แล้วก็จะมาซื้อให้ดูกันจะๆเลยอย่างวันนี้นะคะ ตึ๊บตับ อ่ะ The Bank Exchange อันนี้แบบไม่มีเนาะ แต่ว่าคือแบบว่ายอดมันน้อยไง มันซื้อ 500 บาท จริงๆเราก็ ซื้อมาตลอดเลยนะ เดี๋ยวเราหาร้านที่มันแบบว่าซื้อขั้นต่ำน้อยหน่อย อ่ะ ร้านนี้แล้วกัน เพียว โอเคครับ ก็คือ แจ้งเลยสมมตินัตตี้อยากจะซื้อ 1,000 บาทนะคะ เท่ากับ 30.88 แล้วนัตตี้ก็จะคลิกเลยซื้อ USDT อันเนี้ยคือซื้อจริงๆ แบบว่าซื้อจริงๆเลยนะคะ ไม่ได้แบบว่าอัดเทปยังไง อันนี้คือซื้อจริงๆ พอเรากดคลิกซื้ออะค่ะ วางออเดอร์ไปละ มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้เลย อ่ะ แล้วก็จะมี ตรงนี้ก็จะเป็นข้อความเตือนขึ้นมานะคะ Love Scam อันนี้แล้วก็คือเป็นช่องแชทที่เราจะสามารถคุยกับทางร้านค้าได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะทักเข้าไปนิดนึง สวัสดีค่ะ กำลังโอนนะคะ มา แล้วก็อันนี้นะคะ นี่ใช้มือถือของเราก็กำลังจะกดโอนตังไปนะคะ แล้วก็ชื่อบัญชีก็จะอยู่ตรงนี้ธนาคารก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ อุ้ยร้านค้าเขาตอบมาด้วยอ่ะพร้อมครับโอนส่งสลิปได้เลยขอบคุณ จริงๆไม่อยากจะบอกเลยว่าเวลาแบบ <laughs> ซื้อของออนไลน์แล้วแบบเวลาแบบมีพ่อค้าหรือแม่ค้าแบบ ไลน์ตอบมาเราก็จะรู้สึกว่าแบบชุ่มชื่นหัวใจเนอะเหมือนแบบเฮ้ยเขาไม่หนีหายไปไหนอะไรเงี้ย ว่าแล้วโอนตังดีกว่า งานเปย์ผู้ชายต้องมานะไปจัดไปจ้ะ 057 ชื่อบัญชีนะคะ เราก็จะควรจะต้องเช็คด้วยว่าบัญชีที่เราให้เขาโอนไปอ่ะชื่อบัญชีกับธนาคารทุกอย่างมันตรงกันหรือเปล่า ถ้าเกิดตรงกันเนี่ยก็ส่งเลยก็คือโอนเลย อันนี้นัตตี้ก็กำลังโอนตังไปนะคะ เบื้องต้นเนี่ยคืออันนี้จะเป็นแท็กติกอย่างหนึ่งที่นัตตี้ต้องบอกก่อน เวลาที่เราอะโอนเงิน อันนี้เสียง SMS คือ message โอนไปแล้ว เวลาที่เราโอนเงินอะก็คือเราจะสังเกตว่าแบบ สลิปอะมันจะอยู่ในมือถือใช่ไหมคะ แต่ว่าแบบเฮ้ยเราต้องส่งสลิปให้เขาอะผ่านไทยหน้าจออะวิธีที่แก้ปัญหาอย่างรวดเร็วมากนัตตี้อะก็จะแบบลงแอปพลิเคชัน Binance นะคะไว้ในมือถือเลย แล้วก็เพื่อที่ว่าพอเราอะสามารถส่งสลิปอะส่งให้เขาอะได้เลยได้เร็วขึ้น ใช่ก็คือมันก็จะค่อนข้างง่ายแล้วก็สะดวกนะคะ อย่างอันเนี้ยนัตตี้ก็จะส่งสลิป ของนัทอะเข้าไปใน ไลน์นี้เลย เดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวขอหาสลิปก่อน นี่อยู่ไหนนะ โอเค คุณสอนเทพตึ๊บส่ง อันนี้ก็จะส่งสลิปเรียบร้อยนะคะ มันก็จะไป โผล่สักครู่หนึ่งปึ๊บ ปึ๊บ เดี๋ยว บางครั้งอ่ะสลิปอ่ะมันก็จะไม่ค่อย มันเหมือนแบบว่าเราส่งทางแอปละ แล้วมันก็แบบไม่ได้ยิงขึ้นมาในหน้าแชทนะ แต่ว่าเดี๋ยวนัตตี้อะค่ะ ก็จะส่งสลิปของนัตตี้อะเข้าไปที่อีเมล เพื่อที่จะ ส่งรูปภาพอันนี้เข้ามาอีกทีนึงเนาะ โอเค เดี๋ยวนัตตี้ขออนุญาตเช็คเมลนิดนึงนะคะ โอเค เดี๋ยวขอกด pause นิดนึงนะ เดี๋ยวชาวบ้านรู้หมดว่าเป็นเมลอะไร โอเคค่ะ เมื่อกี้นะคะนัตตี้ส่งสลิปนะคะ จากมือถือนัทมาเข้าอีเมลนะคะ แล้วก็ ดึงรูปภาพจากอีเมลขึ้นมาอีกทีนึง แล้วก็ส่งให้เขานะคะ เบื้องต้นเนี่ย พอหลังจากที่เราส่งสลิปไปแล้วอะต้องอย่าลืมนี่สำคัญมาก ต้องกดคำว่านี่ โอนแล้วถัดไป อันนี้คือเราการุณายืนยัน อันนี้คือเราโอนแล้วจริงๆนะ ปึ๊กปักปึ๊กปัก อ่ะ เราก็กดยืนยัน พิมพ์หาเจ้าของร้านค้าเขาหน่อย เรียบร้อยค่ะ คราวนี้เดี๋ยวทางร้านค้าค่ะ คุณเพียวอ่ะ ก็จะปล่อยเหรียญ แล้วก็เหรียญตัวนี้มันก็จะถูกเข้าไปอยู่ใน wallet P2P wallet ของเราที่อยู่ในบัญชี Binance เนาะ เรียบร้อย อันนี้พอเขาโอนมาเรียบร้อยแล้วปุ๊บอ่ะ อันนี้ก็เลย แล้วเราก็จะให้เลือกเลยว่าเนี่ย โอนไปยังสปอต โอนเลยจ้า เราเมื่อกี้เราก็จะจำได้นะว่าเราจะมีแบบ 30 นิดนิด USD ก็จะมาโชว์หน้านี้ อันนี้คือจะเป็น อันนี้ต้องบอกว่ามันจะเป็น P2P wallet ของ Nutty นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวนี้เลยก็คือจะเป็นให้ดูที่ยอดนี้สินทรัพย์ที่มี เผอิญตรงนี้เนี่ย Nutty ล็อกเอาไว้อยู่ไม่เกี่ยวกัน ตับก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ โอเค คือ ต่อไป ถ้าเกิดสมมุติว่าเราอะซื้อมาแล้วอะแล้วเราอยากจะขายล่ะ เราจะทำยังไง ก็เข้าไปจ้ะ P2P Market เหมือนเดิม อย่างเมื่อกี้นี้นัตตี้อยากจะซื้อ นัตตี้ก็เลยคลิกคำว่าซื้อ แต่ถ้าเกิดนัตตี้อยากจะขายนัตตี้ก็จะคลิกตรงนี้นะคะ เราก็จะมาดูกันว่ามาถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยากจะขายคริปโตอะมันจะแบบ จะต้องขายยังไงเนาะ เมื่อกี้ซื้อมา 1,000 บาท คือไม่ต้องแปลกใจนะ คือปกติเวลาซื้อมันราคามันจะต้องแพงกว่าราคาขาย เหมือนแบบ ซื้อ100อะ ซื้อแป๊บเดียวขายเหลือ98แล้วจ้า มาค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยก็จะวิธีการดูเนี้ยก็คือจะเหมือนกัน อันนี้มันขึ้นภาษาจีนเพราะว่ามันแหลกนะคะ มันจะช้านิดนึง รอแป๊บนึง เนี่ยจริงๆอ่ะเห็นเลยว่าแบบเมืองจีนอ่ะเขาก็จะใช้ WeChat ใช้ Alipay อะไรเงี้ยกันเยอะมาก แต่ว่า เราอยู่เมืองไทยเนาะ เราก็สักนิดสักนิด กดดันจอคอมพิวเตอร์นิดนึง <coughs> โอเค คราวนี้นะคะ เราก็จะเห็นแล้วว่าถ้าเกิดสมมติว่าแบบเรามี USDT อ่ะ แล้วเราอยากจะขายอ่ะ เราจะขายยังไง อย่างเช่นสมมุติว่านัตตี้อ่ะ เมื่อกี้นัตตี้ซื้อ USDT แล้วใช่ไหมคะ นัตตี้ก็เอา USDT อ่ะแบบไปซื้อ Bitcoin อ่ะ แล้วแบบ เฮ้ย Bitcoin ราคาขึ้นอ่ะ แล้วเราอยากจะขาย Bitcoin แล้วก็ขายเป็น USDT เหมือนเดิม แล้วก็ USDT อ่ะมา cash out ผ่านทาง P2P ช่องทางนี้ได้เลย อันนี้ก็คือคลิกตรงนี้นะคะว่าขาย แล้วก็จะเห็นว่าแบบมันมีร้านค้าอะไรบ้าง วิธีในการเลือกร้านค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะเป็นเหมือนแบบ จะเป็นเหมือนแบบลักษณะเมื่อกี้ที่เราจะซื้อเลย เราก็จะเห็นเลยว่าร้านที่เราจะมาขายเป็นยังไงสังเกตไหมเมื่อกี้เนี้ยเราซื้อที่ราคาแบบ 30 กว่าๆเนี่ย เวลาเราอย่างอันเนี้ยราคาขายเมื่อกี้ถ้าเกิดสมมติเวลาเราซื้ออ่ะเราต้องซื้อ 32.36 แต่เวลาเราขายอ่ะเราเหลือแบบ อ่ะมาดู แต่ถ้าเกิดเราขายไปสิไปสิเราเหลือ 32.30 ละคือแบบว่าอย่างที่บอกคือแบบราคาซื้อมันมักจะแพงกว่าราคาขายเสมอนะคะ อ่ะโอเค คือเรามีเหรียญ USDT แล้วล่ะ เราอยากจะขายเพื่อที่จะ cash out เป็นเงินสดมา เราก็จะมาดูกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง คือร้านเขาก็จะอย่างนี้เลย 50,000 บาท อันเนี้ยก็จะอยู่ใน range ที่เขาจะรับซื้อ คือเราต้องการขายใช่ไหม อีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งรับซื้อ ก็จะดูว่ารับซื้อในราคา 20,000 ถึง 130,000 อันนี้คือขั้นต่ำ 50,000 30,000 2 เท่านี้เลย มีร้านไหนรับขั้นต่ำบ้างเนี่ย หาไม่เจอเลย ไม่อยากขายเลยอะขายแล้วแบบ เสียตังค์ แป๊บหนึ่งนะ เราไล่หาก่อน คือร้านที่แบบว่ารับราคา รับซื้อราคาดีๆอ่ะเขาก็จะรับแบบ big lot เนี่ยนี่ไงเฮงเฮงเอ๊ะไปไหนแล้วล่ะ เหมือนเมื่อกี้เห็นคุณเฮงเฮงรวยรวยเนาะ ปึ๊บปึ๊บ มีร้านไหนที่เขาแบบรับต่ำๆไหม รับแบบว่าขั้นต่ำตรงนี้ต่ำๆขอหาแป๊บนึง จริงๆอ่ะตรงนี้ก็มีนะ อันนี้ละกันเฮงรวยๆ สมมุติเราอยากจะขาย เท่านี้ตึบตับตึบตับโอนแล้วอย่าเพิ่งไปมาปลดเหรียญให้ก่อน ขอเลขบัญชีตรงกับในชื่อแอป Binance นะครับ อันนี้นัตตี้ก็จะ พิมพ์ไปว่านัตตี้อยากจะขายได้เงิน 1,000 บาทเมื่อกี้นี้ เราต้องการขาย 31.14 เหรียญนะคะ แล้วก็คลิก ตรงนี้เลยค่ะ ยอดเงินไม่เพียงพอกรุณาโอนก่อน คืออะไรอะไปยังการโอนเหรอ โอเค กลับมานะคะ ก็คือว่าเมื่อกี้เนี้ยค่ะ คือแบบนัดล็อกเหรียญเอาไว้ ก็คือปกติอะ Binance อะมันจะมี wallet อยู่หลายประเภทเหมือนกัน มันจะมีทั้ง wallet ที่แบบเป็น spot wallet ที่เป็น P2P wallet ที่เป็นเหมือนแบบ future แต่ว่านัตตี้อะก็จะมีเหรียญบางส่วนที่อยู่ใน P2P wallet นะคะนัตตี้ก็ล็อกเหรียญเอาไว้ ซึ่งปกตินัทจะล็อกไว้ทั้งหมดเพื่อที่นัทอะจะแบบ จะไม่ขายจะไม่แบบจะไม่ซื้อ USDT คือจะไม่ขาย USDT อะไรอย่างเงี้ย ตรงเนี้ยให้ขาย อ่ะ เบื้องต้นเมื่อกี้ก็เข้าไปปลดล็อกบัญชีมาแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับมาเหมือนเมื่อกี้กันก็คือ วิธีการชำระเงิน bank transfer ตึกตักตึกตัก อันเนี้ยก็คือจะเป็นแบบบัญชีที่นัตตี้เคยไอดีไป ก็จะค่อนข้างเยอะนิดนึง เดี๋ยวเอาเงินอีกแล้ว แป๊บหนึ่งนะ ไม่รู้ว่าคุณคนนี้เขาจะอยู่หรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวนัตตี้ขอเช็คเลขบัญชีนิดนึง โอเค สมมุติ ขาย 31.14 เช็ครีวิว ขาย วางออเดอร์สำเร็จนะคะ เดี๋ยวมันก็จะไปที่หน้าอีกหน้าหนึ่ง โอเค ก็จะไปเป็นหน้าที่เราเหมือนแบบ ได้แชทได้คุยกันเนาะกับพ่อค้าเนาะ แต่จริงๆชอบมากเลยเวลาซื้อของแล้วแบบพ่อค้าตอบกลับมาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มา เพราะว่าอินเทอร์เน็ตเราไม่ช้านะ แต่ว่าก็จะแบบหน่วงๆ เราไม่ได้เปิดอะไรเยอะซะหน่อย อันนี้ก็จะเป็นคุณ ไควุฒิไม่แน่ใจออกเสียงถูกหรือเปล่านะคะ นี้ทักเขาหน่อย สวัสดีค่ะ ไม่อยู่เลยอ่ะ อยู่ไหมคะ กดปิดหน้าต่างตรงนี้นิดนึงเนาะ โอเค อันนี้เบื้องต้นเนี่ย คือ เขาก็จะโอนตังมาให้เรานะคะ แล้วก็เราก็จะเช็คสลิป ตึกตักตึกตัก เข้ามาเรียบร้อย ได้เลยค่ะ คือแล้วเราก็กดยืนยันการปล่อย จึง โอเค ทุกครั้งที่เวลามีการปลดเหรียญนะคะ มันจะต้องมีการใส่ two factor เพราะว่านัตตี้ใส่ two factor ไว้เนอะ แต่นัตตี้อาจจะบอกว่า คือนัตตี้แนะนำให้ทุกคนใช้ two factor จริงๆ เพราะว่าแบบมันสำคัญมากนะ คือแบบ คนที่ไม่ได้ใช้ two factor อะแล้วแบบยังไม่เคยเจอประสบปัญหา มันก็ไม่เป็นไรหรอก แต่พอเวลามันมีปัญหา จะรู้จริงๆว่า two factor มันช่วยได้เยอะ <laughs> โอเค ได้เลย อันนี้ก็เรียบร้อยนะคะ ก็จะเท่ากับว่าเมื่อกี้เนี้ยที่นัตตี้อ่ะซื้อมาด้วยเงิน 1,000 บาทนัตตี้จะได้เงินประมาณแบบ นัตตี้จะได้เหรียญประมาณ32 เหรียญอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเกิดนัตตี้อ่ะอยากจะเอาเหรียญไปขายอย่างเงี้ย ราคามันก็จะถูกบั่นละ เพียงแต่ว่าที่โชว์ให้ดูค่ะ อันเนี้ยก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งในการแบบ cash in แล้วก็ cash out แล้วก็ส่วนตัวอย่างที่เราทำให้ดูเนี้ยก็คือมันจะเป็น 1,000 บาท ถ้าเกิดสมมุติว่าใครอยากจะแบบไปโอนหมื่นนึงแสนนึงอะไรได้ก็อ่ะลุยกันไปจ้า โอเค มาสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะ ขออนุญาต tie-in ฝากร้านนิดนึง นัตตี้นะคะ ก็จะเปิดร้านขาย P2P นะคะ ขาย USDT อยู่ใน P2P Binance นะคะ ถ้าเกิดสมมติใครที่ต้องการจะซื้อ USDT เพื่อที่จะไปเทรดใน Binance นะคะ ก็ inbox มาหานัตตี้หรือว่าติดต่อมาได้เลยนะคะ ถ้าไงวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ